สวัสดีครับพบกับ ช่างวุฒินะครับ มื้อนี้น้ำใหม่เนาะพี่น้องน้ำใหม่ไหม เลยว่าจะมาหาเบิ่งสะดุ้งอีกจักหน่อยนะครับเพื่อได้ปลาไปกินแลงนะครับผม ขออนุญาต มาถ่ายเอ้าน้ำแดงมันน่าจะได้อยู่ได้ไหม แม่นบ่
แดงก็น้ำปลาบ่มี
มื้อวานมื้อก่อนนี่น้ำใสเนาะ
น้ำใสมันได้
มื้อนี้น้ำแดง บ่ได้เลยว่า
น้ำใสกันไม่ถือปลาสูง บ่มีเนี่ย
แม่นบ่ ลุ้นนำกันนะ โอ้นั่นเด้ ได้ทีละโตสองโตอยู่ ท่านได้พ่อโลไปไหม
โอ้ ปลาอีสิมันอยู่พอโล
ฮะ
ครบ10 โตซ้ำบ่นะ
เอ้าคือวางซั่น
เอ้า
ท่านได้พ่อ10 โตนึงติ
วางได้
โอ้
วางซั่นตัวมันบ่
<laughs> มันบ่ได้ติ
บ่วางซั่นสิให้วางได้ มันบ่มี
เคียงบ่ได้ผมลงมา เอาสิมาหาปลาไป ทอดไปแกงซะแล้วแม่สมนี่ไหม ก็สิบ่ได้แล้วซั่นเนาะ
บ่ได้
มีหลังใดได้บ่ทางบน
ไปคุณเลาะเบิ่งดูมันมีหลังใดได้บ่
อ๋อเลาะเบิ่งเด้อพี่น้อง
ยายสิไปยก
เอาผ้าไปเลาะพี่น้องโอ้วิธีไหนต้องมายกพี่เนาะ
มายกขึ้นจากน้ำใหม่
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งหลังใหม่กันพี่น้อง
เออมีหลายหลังอยู่ไปเบิ่งปะ
เออบางทางไปด้วยบัดนี้เฮงได้ดอกบัดนี้ มันแข็งแรงดีพี่น้องเอ้ย
ทางไปก็เป็นจังซั่นแหล้วแต่ว่าหมู่เพิ่นก็ไปอยู่เด้
เฮ้ย เบิ่งทางเอาโลดเบิ่งทางเอาโลด นะ ทางเอาเนาะ เป็นไดเนาะหลังทางไหนเนาะ โอ้ย เป็นไดเนาะหลังนี้ครับ ฮะ มันได้ปลาจักตัวโอ้ยมันตั้งใจว่าสิมา หา ไปแกงหน่อไม้ส้มอยู่ เป็นไดอีกเนาะหลังนั้นเนาะ คือบ่ น้ำมันคือแดงอยู่เฮ้ยมันคือบ่เข้า ปกติถ้าน้ำแดงสิมันอาจจะติดนะ ก่อนผมมานี่ก็ เบิ่งหลังพุ่นอีกบัดนี้ ก่อนผมมาน้ำใสเด้ น้ำบ่หลายปานนี้มื้อนี้น้ำหลายเด้นี่ ขวดปลาน้ำเลยแดง เอาเบิ่งรุ่นใส่กันพี่น้อง น้ำแดงถ้าเก่าป่ามันน่าจะได้นะ ฝนก็ลิ้นแน่ ครับ ไปใส่เนาะมื้อนี้เนาะสิฟ้าวซะเนาะ เอานั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ยำๆๆเด้ให้มันปลาน้อย สะดุ้งจักเส้นแม่
สาม
สามโอ้พุ่นน่ะอีพ่อเราก็กำลังยกอยู่เบิ่งเอาเบิ่งอีพ่อเรายก เป็นจั่งใด ครับ โอ้ยคือเป็นจั่งซี้เนาะมื้อนี้เนาะได้บ่เนาะ ย้านบ่คืออยู่
แต่ตั้งแต่เต้นเต้น
หึ
กลางกลาง
ทางใต้ได้อยู่บ่ ย่างไปเบิ่งทางใต้อีกก่อนนะ โอ้เดี๋ยวไปลุ้นทางใต้ เดี๋ยวไปเบิ่งทางกับพ่อทาง ทางแหม ก็สิไปยากแหน่จักหน่อยแหละเนาะ เอ้า หมุนไป อยากได้ปลาเด้ก็หมุนไปแล้วเพิ่นสิแบ่งให้บ่ ได้ปลาไปกินบ่น้อพี่น้องวันนี้ เป็นตาหมานบ่มื้อนี้ บ่หมานปานใด ได้ไปพอโลบ่ โอ้ยว่าสิมาหาปลาไปกินแกงหน่อไม้ส้มแลงนี่ บ่มีคนได้ เป็นหยังเนาะมื้อนี้น้ำคือแดงอยู่คือบ่มีผู้ใดเนาะ เป็นบางมื้อเนาะครับ เจ้านั่นได้เป็นจั่งใดเป็นตาได้บ่ ย่างไปถามเจ้านั่นเบิ่งพี่น้อง เจ้านี่มีบ่น้อ เป็นจั่งใดน้อเจ้านี่เนาะ คือบ่ ตาได้บ่น้อ น้ำ ฝนตกรินแซงแซะแซงแซะอยู่เดะนี่ เป็นจั่งใดน้อแม่ ได้บ่ครับ
จ้าพอได้เก็บอยู่จ้า
พอได้เก็บนี่พอได้แบ่งขายบ่
โอ้สิซื้อบ่
ก็อยากซื้อไปแกงไปทอดอยู่
พอได้อยู่
พอแบ่งอยู่แม่นบ่
จ้า มีพอโล
ถ้าพอแบ่งก็ ถ้าเท่าใดก็เอาเท่านั้นแหล้วถ้าแบ่งให้
เออพอได้อยู่
ครับ เดี๋ยวจักหน่อยยังให้นั่นก็ได้
จ้า
ยกไปจักหน่อยกันเดี๋ยวจั่งสิ กลับง่ายบ่ครับนี่
พุ่นละค่ำจักหน่อย
พอดีผมท่าเอาตื่มกัน
จ้า
เอ๊ะน้ำแดงมันคือบ่เข้าเนาะมื้อนี้เนาะ
น้ำมันก็สิเริ่มแดง
มื้อมาวันพระนะผมเห็นยกเอายกเอาแหมแต่ละหลังแหม
แม่นอยู่มื้อนั้นถืออีหลี ถ้ามื้อนั้นมาวัดถือ
โอ้ยเนาะ เอานั่นเด้ได้อยู่บ่ตัวหนึ่งก็ได้ เก็บเล็กเก็บน้อยได้แกงแล้วได้แกงแล้วเอา พอได้เก็บเนาะ เขาขายโลจั่งใดครับบัดนี้
ขายโลละ60
ครับเอาให้มันได้ครับให้มันได้ เอา
60ปลารวม
ครับผมบ่เป็นหยัง ว่าถ้าได้ปลาใหม่ปลาน้ำมักอยู่
น้ำแจ๊ก
คันไปเอาอยู่ตลาดเขาอันนั้นแล้วเนี่ยมันอยากบ่สดปานใดนะ
จ้ะ
ทางพุ่นเด้ทางพุ่นมันมียก เอาเบิ่งทางพุ่นอีกดูพี่น้องเอา ให้ซูมให้เบิ่งซูมได้บ่เนี่ยเอาซูมแล้ว เป็นจั่งใดเนาะทางนั้นนะ อันนี้ เต้นอยู่เต้นอยู่2 1 1โอ้บ่ปานใดพี่น้อง
บ่ปานใดมื้อนี้
มื้อนี้บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำขึ้นหัวกะมา
มื้ออื่นรุ่นใหม่ซั่น
จ้ะ
ถ้ามันแดงจั่งซี้มันก็สิแดงมื้ออื่นก็สิแดงอยู่ดอกมั้ง
เพื่อนสีแดงบ่บ่นี่หัวกะมาฮอดได้น้ำแดงแดง
โอ้ เอาหาเที่ยมันเข้าตอนค่ำเนาะ
จ้ะ ตอนค่ำแม่นปลากระแยงนี่บัดนี้
บ่โอ้ยนั่นตอนมันแกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บนะ
จ้ะ
เอาขอบคุณครูพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับมาลุ้นปลาไปแกงแลงครับผม เอาก่อนจะปิดคลิปเบิ่งรอบนี้เด้อ มิดนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการหาอยู่หากินครับอีสานบ้านเฮา หลายหลังนี่ครับบรรยากาศกับฟ้าครึ้มนี่นะ ฝนตกรินแสะแสงแสะนี่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ